เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะก็เป็นข่าวน่าเศร้านะผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้ที่มันกำลังจะไปแล้วสำหรับ Hyoga Edge นะผมซึ่งก็มาแทนที่ด้วยคออันใหม่ก็คือรูปนี้นะครับผมแต่ผมจะทำการแปะไว้นะผมว่ามันคือรูปนี้นะผมในการจะแทนที่ของค้อนตัวนี้นะผมซึ่งค้อนตัวนี้นั้นก็คือมันทำให้แบบว่าเรามีเกราะ100บวกต้านทานเวทแล้วก็บวกพลัง 1,200 พลังชีวิตนะผมส่วน skill ติดตัวก็ไม่มีอะไรมากโจมตีการโจมตีปกติจะลดความเร็ว 25% และเพิ่มให้กับตัวเอง 10% เป็นเวลา 2 วินาที ซึ่งไอเทมชิ้นนี้มันเป็นไอเทมแทงก็จริง แต่รู้สึกว่าจะใช้กับ fighter ซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นปลาไหลอันเลนหรือ carry บางตัวที่สามารถใช้ได้อย่างฮายาเตะก็สามารถใช้ได้นะผมแต่นอกนั้นผมไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะมีแค่ลิโป้เต็มที่นะส่วนนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีคนใช้สักเท่าไหร่นะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะผมก็ไหนๆก็จะเป็นตัวละครตัวละครไอเทมที่กำลังจะลาโลกแล้วก็ผมจะทำการเล่นตัวละครที่สามารถเล่นกับเจ้าไอเทมชิ้นนี้ได้นะผมก็คือ 3 ตัวละครที่ผมเพิ่งบอกไปนั่นเอง ซึ่งไปดูเด็กกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงผมก็ไปเริ่มกันเลย กูตีป้อมเลยแล้วกันเอาเงิน โอเคนะก็ฉีลาก่อนนะจ๊ะ ลาก่อนนะฉี ลาก่อนนะจ๊ะป้อมเนี้ย ไม่ได้ทำงานละ
โอ้โหยีล่าโดดใส่หัว
เอาได้ดิได้ดิ ไปละ ว้ายเอ็ดแม่โอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อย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 
ตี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 
เฮ้ยกูขอแตก โอเคขอแตกก่อน
แตกไปเลยพี่แตกไปเลย ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
กูก็ว่าเสียงอะไรวะ
<laughs> ลั่น
มึงดูฮายาเตะดีอะไรกูจัดเลย
โอ้โหสีผักสวยมาก
บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ บอกคำเดียวว่าหวานเจี๊ยบ
ได้ไปแล้ว พี่เล่นนี้เล่นนี้ผมมาผมมาผมมา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ถ้าอย่างเงี้ยกูเล่นแน่ๆจังหวะนี้
ไง
เด็ดเคแล้วกูถอยบนเลย โหฉี จี
เอ้ยโซโล่ triple kill
ไอ้เหี้ยฉีคือแบบ เอากูไม่อยู่ 2 1 โอ้โหโอ้โห โอ
ผมมีบวก้แทง
วิ่งไม่ทัน มาดิน้อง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  มาดิน้องมาดิน้อง ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่จบไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งคิด
อยากกินเผ็ดๆนะครับ
ไม่เอาโวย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 โอ้โหเหี้ยแม่ง
เดี๋ยวพี่กูตายกูจบเลย
โอ้โหเจอแก
เฮ้ยพี่ได้ช็อตไฮไลท์ว่ะ
คือได้มันก็ได้แหละ
คนรวย <laughs> ตีรอเลย
แม่งเสือกแข็งด้วยไงประเด็นไม่เป็นไรอย่างนั้นกูได้ MVP
เอ้ยได้แล้วหนึ่งคลิป เหลืออีกสองตา
อย่างน้อยกูก็ได้ M 14.6 กูไม่ออกตัดเลือดแล้วเนี่ยกูออกเป็น
โอ้โหคีล่า 50
Hyoga Edge มาก่อนเลย
どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
มันไม่ถึงอะไรยะมันไม่ถึงอะไรยะ
どんな秘奥義よりも強い。俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪なんて人間には決められないんだ。
เล่นยากชิบหายไอ้เหี้ย เอ้ย อันนี้ MVP ด้วยเยดโดโอ้โห ได้เอ็มด้วยได้ยังไงก็ไม่รู้ อะไรวะนะ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เอาละชิ้นต่อไปก็นี่ละ Hyoga Edge ของที่ฮายาเตะชอบที่สุด เรียบร้อยโดนดักเงา เรียบร้อย ไปไหนไปไหนครับ ตะโลนะครับ เรียบร้อยโดนตะโล โอ้เรียบร้อย
โจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ดีนะ damage 100,000เยอะสุดในเกมด้วย ฝั่งนู้นน่าจะมีร้องอ่ะเพราะว่า ไอ้นี่จัดๆเลยนะโดนกดจัดๆเลยนะต้นเกม ผม snowball ไหลมากเลย นี่นะเพราะมีโอกาสเอนะผมก็จะประมาณนี้เนาะ
世界を、そこに生きる人々を愛さない者に支配者たる資格はない。
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการมาเล่นตัวละครที่เหมาะกับ Helcurt Edge นะผมเป็นการทำคลิปเพื่อบอกลานะผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะเพราะไอเทมชิ้นนี้ก็กำลังจะไปจากเกม RoV นะผมก็จะไปวันที่9ที่จะถึงนี้นะก็ประมาณวัน2วันนะผมถ้าผมทำคลิปนี้เสร็จนะก็จะประมาณนี้นะก็จะความจริงมันก็มีตัวละครตัวอื่นที่เหมาะกว่ามันนะไม่ว่าจะเป็นริปโป้เอยมันก็มีเยอะกว่านี้แต่ว่าผมก็นึกไม่ออกครับที่ผมนึกออกจริงๆก็มีอยู่ประมาณ3ตัวนี้แหละนะที่แบบว่าใช้ได้คุ้มที่สุดนะสำหรับ Helcurt Edge นะก็จะประมาณนี้เนาะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อใจคนทำคลิปด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเจอกันครับผม